หยุดการ์ด action หรือการ์ดกับดักที่กำลังเล่นอยู่ และบังคับให้ผู้เล่นคนนั้นต้องข้าม turn ถัดไปของเขา
เท่ากับว่าถ้าวนกลับไปแบงค์แบงค์จะอดเล่นหนึ่ง
ไม่ต้องทิ้งแล้วเนาะ
นี่สลับกับหัวเขาบอกว่าหากผู้เล่นโดนการ์ดกับดักของผู้เล่นคนอื่น
อ๋อยังยังไม่โดนกับดัก เมื่อกี้ต้าเป็นเคาน์เตอร์
โอ้โหอ่านไปทะแล้วกู
ขอใช้ใบนี้ละกัน ผู้เล่นที่ไม่ได้เลี้ยงหมาทิ้งการ์ดสองใบครับ
การ์ดกับดักทำงานครับ โง่เอ้ย หากผู้เล่นคนอื่นถูกบังคับให้ทิ้งการ์ดให้หยิบการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือคุณ ทุกคนที่ทิ้งคนละสองใบเอามาให้ผม
การ์ดเคาน์เตอร์ครับชั้นชั้นชั้น
เคยเห็นฉันหรือเปล่า
อันนั้นช้าง
อ๋อ
หยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่แล้วข้ามไป turn ของคุณเลย
มันไม่ใช่ action ครับ
อ๋ออ่านให้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
High School
อยู่กับกีตาร์ High School ค่ะ
บัส High School ครับ
ยินดีสกูครับ แล้ววันนี้เราก็ต้องบอกว่าเชิญน้องๆก๊วนเก่าๆ กลับมาเล่นกัน บางคนเห็นบอกว่าหลังจากเล่นไปแล้วมีแค้นด้วย ใช่ไหมครับเค วันนี้ได้ข่าวว่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าวันเนี้ยชมในเกมดีกว่าฮะ
เออไม่อยากพูดเยอะแล้วใช่ไหม
ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวหน้าแตก
คือจริงๆพี่เคมาแต่ว่าเล่นเป็นเกมอื่นเนาะ
อ่าใช่
แต่ว่าก็เลยแบบไม่เป็นไร
แต่
เกมนั้นแพ้เดี๋ยวจะมา
ในฐานะที่ผมเป็นเกมเมอร์ เพราะฉะนั้นเกมอะไรผมก็ต้องเล่นได้ครับ
อืมดีกรีเกมเมอร์
ภาพมันคล้ายๆ รอบที่แล้วเนาะ
รอบที่แล้วก็พูดอย่างนี้
เขานั่งข้างกันเลยอะเดี๋ยวเราฟังแชมป์เก่าตอนนั้นแล้วกัน
มันง่ายไปเปล่าพี่ ยังไงผมก็ชนะ เกมมงเกมเมอร์อะไรผมไม่กลัวหรอกนะเอาจริง
แต่ว่าเกมนี้รอบที่แล้วหนูชนะนะคะหนูแชมป์นะคะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้บอกหรือขิงเนี่ย
รอได้เลยแชมป์เก่าเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนลุม
อุ้ย
ลุมกระทืบข้างหลัง
ห้ามเขาขิงขาตะไคร้แล้วเราต้องใบมะกรูดละ
ผมนี่ต้องบอกเลยว่าผมเป็นเกอร์เมม
คืออะไร คืออะไร
หัวเราะไปก่อนเลย
เกลือเมมเกมเมอร์
อ่า นี่เขาเกมเมอร์เราเกอร์เมม
ที่มันนั่งเงียบๆอยู่มันนั่งคิดอยู่เนี่ย
ไม่บอกนี่ไม่รู้เลยเนี่ย
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกาเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยกติกาของเกมนี้นะครับ การ์ดจะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกสีฟ้านะครับก็คือการ์ด action สีเขียวนะครับคือการ์ดเคาน์เตอร์และสีแดงคือการ์ดกับดัก ในแต่ละ turn นะครับเราสามารถทำ action ได้ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือถ้าเราไม่ต้องการใช้การ์ดใดๆ ก็สามารถจั่วได้หนึ่งใบ แต่ก่อนหน้านั้นครับเราสามารถที่จะวางการ์ดกับดักไว้ที่หน้าของตัวเองได้ โดยที่จะไม่มีใครนอกจากเราที่สามารถรู้ได้ว่ากับดักนี้คืออะไร จนกว่ามันจะทำงาน อย่างที่สองครับการ์ด action ครับผู้เล่นที่ใช้การ์ด action สามารถที่จะเลือกใช้ใบ action ได้ หนึ่ง ครั้งใน turn ของตัวเองเท่านั้นนะ แล้วก็สามารถที่จะให้ทุกคนหรือใครก็แล้วแต่ตามคุณสมบัติของการ์ด action ใบนั้นนั่นเองครับ อย่างที่สามครับคือการ์ดเคาน์เตอร์สามารถที่จะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็น turn ของเราก็ตาม เป็นการเคาน์เตอร์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งการ์ดแต่ละใบครับจะระบุสิ่งที่สามารถทำได้เอาไว้อยู่แล้วในนั้น หรือถ้าหากว่าเราวางการ์ดกับดักเสร็จแล้วเราไม่ต้องการใช้ action ใด ๆ เราสามารถเลือกที่จะจั่วการ์ดจากกองกลางครับหนึ่งใบ แล้วก็ข้ามไปที่ผู้เล่นคนถัดไปได้เลย เกมนี้จะจบครับก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งครับสามารถที่จะเก็บการ์ดทั้งหมดได้ถึง สิบ ใบ เมื่อถึง สิบ ใบแล้วเราจะต้องพูดคำว่า Muffin Time ก่อนนะหลังจากนั้นนะครับถ้าหาก ว่าในหนึ่งรอบ turn วนมาแล้วไม่มีใครสามารถจบเกมแล้วชนะได้ และวนมาถึงเราและเรายังคงมีการ์ดครบสิบใบ เราจะกลายเป็นผู้ชนะทันทีครับ มาถ้างั้นเราให้เกียรติแชมป์เก่าได้เริ่มเล่นก่อนดีกว่าครับ
เปิดมาก็ action เลยก่อนเลยแล้วกันนะคะ ภูมิแพ้แมวค่ะ ผู้เล่นทุกคนที่เลี้ยงแมวให้ทิ้งการ์ดสองใบค่ะมีใครเลี้ยงแมวไหมคะ
ทิ้งกี่ใบนะ
สองใบ
สองใบ
เออดีนะไม่เลี้ยงแมว
ผมขอใช้การ์ดเคาน์เตอร์ครับ ชื่อว่าโอ้โอเค ถ้าผู้เล่นคนอื่นบังคับให้คุณทิ้งการ์ดให้จั่วการ์ดแทน protect ตัวเองครับ
เหตุการณ์นี้คุ้นมาก เหมือนพี่ได้การ์ดนี้บ่อยค่ะ
เมื่อกี้ให้ให้ให้ทิ้งกี่ใบนะครับ
สองใบค่ะ
ขอจั่วสองใบนะครับ
สองใบค่ะคนอื่นต้องทิ้งใช่ไหม
ใครที่เลี้ยงแมวทิ้งค่ะ
อ๋อไม่อ๋อไม่เลี้ยงแมว
คือถ้า อี พี ก่อนนู้นน่ะผมยอมรับว่าผมเลี้ยงมันเปลี่ยนแล้วผมไม่ได้เลี้ยงแล้วเพราะว่าให้ยินเขาไปแล้ว
ถ้างั้นคนอื่นมีใครเลี้ยงแมวอีกไหมครับ
เลี้ยงแต่หนู
เลี้ยงหมา
เฮ้ยเลี้ยงแต่หนู
เฮ้ย
อันนี้หนูไหนคะ
เอ้ย
เมื่อกี้พี่ต้องบอกเลี้ยงหมาใช่ไหมหมาพันธุ์อะไรครับ
เชื่อว่าค่ะ เชื่อว่า
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวใส่เซ็นเซอร์อะไรคนดูถ่ายเอา
โอ้เดี๋ยวผมหน้าทำหน้า
อ่ะผมใช้จั่วการ์ดสามใบจากใต้กอง
อ่านก่อน
ชื่อการ์ดว่าช่างหัวแรงโน้มถ่วงจั่วการ์ดสามใบจากใต้กองการ์ดครับ
ใต้กองก็ต่อข้างล่าง
สีแดงคือกับดักใช่ไหม
ใช่ครับ
และสีเหลืองครับ
yellow
วางการ์ดกับดักฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบละจบ turn
ผมขอใช้การ์ด action ครับ ชื่อว่าเฮ้แกสองคนน่าจะจูบกันนะ จั่วการ์ดสองใบแล้วเลือกการ์ดหนึ่งใบให้กับผู้เล่นคนอื่นใครอยากได้การ์ดไหม
ผมครับเฮีย
อยากได้ครับ
อยากได้
การ์ดสองใบแล้วเลือกการ์ดหนึ่งใบ
มีเสียงอ่อนๆโผล่มา
มีใครอยากได้ไหม
ผมครับผมอยากได้เฮีย
ใครจะเป็นเศรษฐี
ชนะจีชนะจี
ใครก่อนมันเนี่ย
ผมยกมือคนเดียวคนอื่นเขาแค่พูดไงเขาไม่
จริงว่าอ่ะเชื่อ
เขาใช้แค่คำพูดของผมมาการกระทำ
ให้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 จบ turn ครับ
ตาตาเนาะ
เฮ้ยลืมวางกับดัก
หมด turn แล้ว
ให้ปะให้ปะ
ให้ให้ให้
อ่าโอเคถึง turn นะคะ วางกับดักก่อนแล้วก็จั่วหนึ่งใบจบ turn ค่ะ
ของผมนะครับการ์ดใบนี้ action เขาบอกว่าให้ชักครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชักปืน
อ๋อ
เขาบอกว่าโอเคชักปืนผู้เล่นทุกคนจะทำมือเป็นรูปปืนทั้งสองข้างเป็นปืนคู่ผู้เล่นที่ตกเป็นเป้าหมายมากที่สุดต้องทิ้งการ์ดสามใบหนึ่งสองสาม
หายแล้วสองสาม
พี่ยีนแหละไม่ต้องนับแล้วพี่
อุ้ยแต่ว่าพี่ยิงใครคะ
นี่ไงพี่ยีนไง
ทำไมเราไม่ ambush อ่ะ
คนละเกมคนละเกมกัน
ทิ้งกี่ใบนะ
หกหกใบ
เฮ้ย
หยอกหยอกสามสาม
เมื่อกี้หน้าตาแบบตกใจมากอะ
วางกับดักหนึ่งใบครับแล้วผมจั่วครับ
จั่ว
จั่วค่ะ จบค่ะจบ
หมอบการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ใช้การ์ดเขาเอ้ยเขาแอค action ครับนี่ครับก็คือใช่แกเปล่าจั่วการ์ดสามใบเลือกผู้เล่นคนอื่นให้ทำเช่นเดียวกันมีกี่ใบครับ
มีใบเดียวเองพี่มีใบเดียว
ใบเดียวเหมือนกัน
มีสามใบแต่ไม่ดีเลยสักใบเลยอ่ะ
เอาเป็นแบงค์แล้วกันครับ
ครับให้เฉยเลย
แล้วมองตาผมทำไมต้องนานเสียเวลามองตากลับต้องนาน
ไม่แล้วน้องกำลังอ้อนอยู่ไม่ให้โอกาสแบบท้า airtime หน่อย
แบงค์ก็จั่วไหม
จั่วสามใบ
โอ้ยขอบคุณครับพี่
จบ turn ครับ
หมอบการ์ดกับดักหนึ่งใบครับแล้วก็ตัวหนึ่งจบ turn ครับ
จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วจบ turn ครับ
จั่วหนึ่งใบค่ะ แล้วจบ turn ค่ะ
อ่ะจวดด้วยอ่ะ
ผมวางกับดักแล้วก็ใช้การ์ดฉันเป็นคนเหงาผู้เล่นทุกคนที่ไม่มีแฟนจั่วการ์ดสองใบ
เฮ้ยถือเป็นการ์ดที่ดี
เล่งมาก
ถ้าจั่วไปปุ๊บแล้ว on air นี่หัวขาดไปนะ
ขำแม่
เอาหมดหมดโต๊ะเลยเหรอเนี่ย
จั่วค่ะจั่วแล้วจบค่ะ
หมอบการ์ดแล้วก็ใช้การ์ด Muffin Time จั่วการ์ดห้าใบครับ
อุ้ยเฮ้ยจั่วการ์ดห้าใบฟรีๆเลยเหรอ
สี่ห้า
สิบใบยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ
จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วจบ turn ครับ
จั่วการ์ดหนึ่งใบจบ turn ครับ
วางหนึ่งใบค่ะแล้วก็จั่วจบ turn ค่ะ
อ่ะจั่วจั่ว
วางการ์ดใบหนึ่งครับแล้วก็จั่วใบหนึ่ง
ขอจั่วเพิ่มค่ะแล้วก็จบ turn ค่ะ
อ่าผมใช้การ์ด action เครื่องบินมาแล้วให้การ์ดใบนี้กับผู้เล่นคนอื่นมันเป็นการ์ดของเขาแล้วตอนนี้ให้เฮียแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
แล้วทำไมถึงใช้อ่ะเพราะว่าถ้ามีสิบใบแล้ว Muffin Time เราจะชนะนะคะ
เดี๋ยวเป็นเป้าครับพอดีผมมีการ์ด
ใช้แล้วใช้แล้ว
อ๋อใช้แล้ว
ใช้แล้ว
เขามีเก้าใบแล้วถ้าเขาจั่วอีกหนึ่งใบเขาจะสิบแล้วก็ Muffin Time บนหนึ่งรอบเขาจะชนะเลยแสดงว่าเขามีแผน
ถูกต้อง
เขาบอกอยู่เขามีแผน
ไม่จริงอ่ะมันใช้พลาด
กับดักนี้ใช้ได้ตอนไหนอ่ะพี่
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าเงื่อนไขโชว์ได้เลยครับ
นี่หัวเราะลั่นหากผู้เล่นคนอื่นที่พูดคำว่า Muffin Time เขาต้องทิ้งการ์ดสามใบ
ฮะผมเหรอ
ที่ใครพูดอ่ะ
ที่หลายคน
นี่พี่แล้วก็พี่
ถ้ามีสิบใบแล้ว Muffin Time เราจะชนะนะคะ
แล้วถ้าเขาจั่วอีกหนึ่งใบเขาจะสิบแล้วก็ Muffin Time บนหนึ่งรอบเขาจะชนะเลยโอเคทิ้ง
อ่ะพี่ยินเก็บมาก่อนใช้การ์ดเคาน์เตอร์ค่ะตายไปจากฉันตายไปซะเอาไม่ใช่ หยุดการ์ด action หรือการ์ดกับดักที่กำลังเล่นอยู่และบังคับให้ผู้เล่นคนนั้นต้องข้าม turn ถัดไปของเขา
เท่ากับว่าถ้าวนกลับไปแบงค์แบงค์จะอดเล่น
ไม่ต้องทิ้งแล้วเนาะ
นี่สลับกับหัวเขาบอกว่าหากผู้เล่นโดนการ์ดกับดักของผู้เล่นคนอื่น
อ๋อยังยังไม่โดนกับดักเมื่อกี้ต้าเป็นเคาน์เตอร์
โอ้โหอ่านไปทะแล้วกู
ขอใช้ใบนี้ละกันผู้เล่นที่ไม่ได้เลี้ยงหมาทิ้งการ์ดสองใบครับ
ขอบคุณนะเตลอง
ไม่ได้น้องแมวแต่เป็นน้องหมา
ที่ว่าว่าใช่ไหม
ใช่
น่ารักด้วย
แล้วเอาเรารู้ได้ไงคะ
ก็รู้ไงว่าน่ารักไงน่ารักต้องน่ารักเหมือนเจ้าของ
รู้แล้วการนี้จะช่วยใคร
เคเคเลี้ยงหมาเหรอ
เลี้ยงครับเลี้ยง
การ์ดกับดักทำงานครับโง่เอ้ยหากผู้เล่นคนอื่นถูกบังคับให้ทิ้งการ์ดให้หยิบการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือคุณทุกคนที่ทิ้งคนละสองใบเอามาให้ผม
การ์ดเคาน์เตอร์ครับชั้นชั้นชั้น
เคยเห็นฉันหรือเปล่า
อันนั้นช้าง
อ๋อ
หยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่และข้ามไปยัง turn ของคุณเลย
มันไม่ใช่ action ครับ
อ๋ออ่านให้ฟังครับกับดักผมมาถึงว่าถ้ามันถ้าผม
เมื่อกี้จะใช้เคาน์เตอร์ใช่ป่ะ
ใช่
ใช้มาเลยก็จะได้ไม่ต้องถูกทิ้งไง
แต่มันต้องใช้
ของใครวะ
ใช้กับ action ของ
ไม่รู้เรื่อง
จับแล้วจับแล้ว
เลี้ยงแมวครับไม่เลี้ยงหมา
เอ้ยเรียกปนึงนะเขา turn ผมนี่พี่เขาจับแล้วจับเปิดดูได้ไหม
ได้
ว่า
แต่ว่าเอามาวางกันได้เมื่อไหร่วะ
เอาลงมาวางยังกับดักอ่ะ
ลงมาแล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
อ๋อโอเคให้ฝั่งนู้นตีกันให้เสร็จกันได้ไหม
อ๋อโอเค
เมื่อกี้อาร์มใช้ได้เพราะแต่ใช้กับพี่บัสไม่ได้ใช้กับพี่ยีน
ใช่ใช่ไหม
พี่บัส action ให้อาร์มทิ้งสองใบ
ก็จะได้ไม่ต้อง
ใช้ไหม
อ่างั้นงั้นใช้ก็ได้ครับชั้นชั้นชั้นหยุดกับ action ที่กำลังเล่นอยู่แล้วข้ามไปยัง turn ของคุณก็คือกลับมาหาผมปะ
ถ้ากับทุกคนอ่ะจะไม่มีใครโดน action ทิ้งเมื่อกี้เลยเพราะมันคือการหยุดการ์ด action ใบนั้นเลย
อ่าเก็บขึ้นเก็บขึ้น
อ่าแล้วก็กลับมาวนมาที่อาร์ม
อ่าก็ตามผมเนาะ
เท่ากับตรงนู้นก็ไม่ได้เล่น
อ่ะไม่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 เกี่ยวอันนี้เกิดอันนี้เกิดเพราะว่าเป็น
กับดัก
อย่าแตะวางการ์ดใบนี้คว่ำ ไว้ที่ไหนก็ได้ และหากผู้เล่นคนอื่นหยิบขึ้นมาเขาต้องทิ้งการ์ดห้าใบ
แต่เมื่อกี้เห็นแบงค์กำลังยื่นมาทางวีตองนะมันยื่นเสียบมาตรงนี้แต่พี่ปกป้องไว้บอกให้จ่าเอาไปตรงนี้
โอ้ take credit เลยว่ะ
เป็นสุภาพบุรุษซะแล้ว
ฝากไว้ให้คิด
มากับดักทำงานครับใบเมื่อกี้นี่แหละโง่เอ๋ยหากผู้เล่นคนอื่นถูกบังคับให้ทิ้งการ์ดให้หยิบการ์ดนั้นขึ้นมือคุณขอครับ
เอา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 ขอหน่อยขอบคุณค่ะ
รู้แหละขอไว้ก่อน
เนี่ยเหรอ
ผมใส่หมวกไม่ค่อยไม่ค่อยหล่อ
อะไรอีกแล้วมันต้องมีอะไรอีก
นี่นะเอาหมวกไหม
เอาก็ได้
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วผ่านเลยครับ
เขาลุกแล้ว
เอาขอจะชิมได้ไหมคะ
ขอด้วยครับ
มีใครเล่นเกมกับผมไหม
เขาจะกินกันละ
อ่ะขอใช้การ์ด action ครับชื่อว่าคุณเป็นเก้าอี้ผู้เล่นทุกคนเลื่อนการ์ดกับดักทุกใบจากหน้าผู้เล่นคนก่อนมาไว้ที่ตัวเองพวกมันเป็นของคุณแล้ว
โอ้ไม่ให้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ให้กำลังจะเล่นนะหนูกำลังจะเล่นเลย
แล้วแบงค์อะ
ไม่มีครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้บนมือครับ
แต่ไม่มีแล้วพี่ไม่มีสักใบเลยเหรอคะ
ไม่มีครับผมใช้ไปแล้ว
การ์ดกับดักทำงานใครกินเนี่ยฮะ
คาปากเลย
ผู้เล่นคนอื่นกินอาหารแล้วก็ตามขโมยการ์ดเขาสามใบขอขโมยหน่อยครับจาน
ทำไมไม่รอให้เขากินพร้อมกันถ้ากินพร้อมกันนี่ได้หลายคนเลยนะ
มันจะไม่ครบสิบดิ
อ๋อ ผมมีแผน
กับดักเหรอ
ครับครับผมมีสิบแล้วตอนนี้
ต้องพูดว่า
มัฟฟินทีอาร์มมัฟฟินไทม์
ทีอาร์ม
ถ้าวนไปอาร์มนี่คืออาร์มชนะเลยนะ
วางไม่ถึงอาร์มหรอก
เก็บไว้ดีๆนะสิบใบนั้น
โอเคค่ะจะจบค่ะ
ครับผมนะฮะแกจะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เออนั่นเลยทำอะไรวะ เขาบอกว่าขโมยการ์ดของผู้เล่นทุกคนมารวมกันแล้วก็สับแจกให้เท่าๆกัน
โอ้
ธานอสดิดนิ้วอ่ะ
ไม่อยู่การ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่และเอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือคุณมา
ขึ้นมือเลยเหรอ
ใช่
แล้วสิบเอ็ดแล้วดิ
ไม่สิบใบใช้ไปดีไปแล้วมาพี่ไทม์
อ่านดีๆดินี่การ์ดกับดักอ่ะอ่านดิ
ฟังดูง่ายใช่ไหมแต่การ์ดทุกใบมีเอฟเฟกต์อ๋อการ์ดกับดัก
เรียบร้อย การ์ดกับดักทำงานเขาบอกว่าหากผู้เล่นคนอื่นดูคู่มือการเล่นเขาจะต้องทิ้งการ์ดสามใบ
การ์ดกับดักแกทำอะไรลงไปหากการ์ด action เอ้ยอันนี้การ์ดกับดักเหรอ
ใช่ครับผม
อ่านให้เขารู้อีกแล้ว
ทิ้งหนึ่งใบครับสองใบครับแล้วก็สามใบ
วางการ์ดหนึ่งใบตัวหนึ่งใบจ้า
จนหนึ่งใบแล้วจบ turn ค่ะ
ขอใช้การ์ด action ครับไปซัดกันข้างนอกท้าทายผู้เล่นคนอื่นครับมาแข่งงัดข้อหรือมวยปล้ำนิ้วโป้งกับคุณผู้ชนะจั่วการ์ดสามใบเอานิ้วเล็ก
ๆเอา
จานไหมเอาจานไหม
ถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกบีตอง
มีตองมีการ์ดกี่ใบอะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดใบไม่ไม่ไม่
ไม่เอาด้วย
เอาเอามวยปล้ำหรืองัดข้อดี
มวยปั้มนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งนิ้วโป้งครับ
โป้งเหรอนิ้วกลางได้ไหมถนัด
งั้นยังไง
หนึ่งสองสาม
เตะขาดิเตะเตะ
ก็แต่นิ้วโป้งนิ้วเดียวไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ
เอ้ยมันใช้ได้
เดี๋ยวมือเนี้ยโกง
เอาอย่าแพ้ก็ได้
เย้
ให้ทำอะไรนะ
จั่วการ์ดสามใบ
อ๋อถ้าชนะ
ใช่แล้วครับขอบคุณครับอาจารย์
จั่วหนึ่งจบ turn ครับ
จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ Muffin Time
สิบใบแล้วเหรอ
ทำไม
ถามเฉยพี่
เนี่ยสิบใบ ไม่เชื่อพี่เหรออามเชื่อพี่ไหมพี่มีสิบใบ
เชื่อครับ
เชื่อไหมพี่มีสิบใบ
ไม่เชื่อครับ
ว่าพี่โกหกเหรอ
ใช่
การ์ดกับดักครับเชิญที่โรงพักถ้าผู้เล่นคนอื่นกล่าวหาว่าคุณโกหกขโมยการ์ดเขาสามใบ
การ์ดกับดักครับแกทำอะไรลงไปเนี่ยหากการ์ด action ของ แกกับดัก
สองรอบ
การ์ดกับดัก
อ๋อเออว่ะมัน action อีกแล้วว่ะ
ตอนนี้คนอื่นจำการ์ดใบเนี้ยได้หมดแล้ว
แม่งอ่านมาสาม
เหลือเจ้าตัวจำได้หรือยัง
สอง
อ่ะวางกับดักแล้วก็จบ turn ค่ะ
การ์ดกับดักทำงานครับใช้อินเทอร์เน็ตหากคุณจับได้ว่าผู้เล่นคนอื่นกำลังใช้อินเทอร์เน็ตขโมยการ์ดของเขาสามใบ
ใครใช้อินเทอร์เน็ต
คาหนังคาเขาเลย
ไม่อาจารย์เปิดโหมดเครื่องบินอยู่
เห็นชัดๆเลยแชทอยู่
เห็นได้ไง
ฮะก็ก็ดูไงก็ดูไง
แอบดูคนอื่นเหรอ
ก็หันไปเห็น
แล้วโอ้โหมันน่าใช้ฟิล์มกันเสือก
บีมแบงค์บอกว่าขอน้ำแก้วหนึ่งได้ไหม
รู้ได้ไงใช้อินเทอร์เน็ต
เออจับโทรศัพท์อ่ะอินเทอร์เน็ตมัน
ไม่
run auto
โทรศัพท์มันไม่ใช่อินเทอร์เน็ต
สมาร์ทโฟนเปิดมาแอปพลิเคชันเกือบทุกแอปใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
แล้วถ้าไม่มีแอปอ่ะ
ยังเถียงกันไม่เสร็จ
ไม่มีแอปอ่ะ
พี่อย่าเถียงแบบว่าข้าครูซิ
ไม่ พี่ถามว่าถ้าพี่ไม่มี
กับดักเหรอ
ถ้าพี่ไม่มีแอปไม่มีแอป
ทำงานยัง
ถ้าวันนี้พี่เปิดมาแล้วมันไม่มีแอปถือว่าไม่ใช่อินเทอร์เน็ตใช่ป่ะงั้นเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้เปิด Wi-Fi แล้วก็ cellular เลยอ่ะจะใช้อินเทอร์เน็ตไหม
ถือว่าใช้ถือว่าใช้ถือว่าใช้ปะ
ไม่ใช่พี่ตั้งใจให้เขาใช้ฟรีไป
อ๋อเพราะเขารู้การ
เพราะพี่รู้การ์ดนี้เพราะว่าเป็นการ์ดพี่ที่เลื่อนไป
อ๋อ
แล้วพี่ก็รอให้เขาใช้การ์ดนี้เพื่อเขาใช้ฟรี
ไม่แต่ว่ามันไม่น่าจะใช้ฟรีหรือเปล่าคะหมายถึงว่ามันก็แค่ไม่ทำงานไงการ์ดก็ปิดกลับไปเหมือนเดิม
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
แต่ก็ทำให้คนรู้
อ๋อจริงเหรอ
อ่าทีนี้ก็ไม่มีใครกลับจับกับไม่มีใครเล่นโทรศัพท์แล้วการ์ดไปได้เอาไปเลยใครเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยตาผมตาผมลงกับพิต้าลงกับดักผม
ไม่พูดไม่รู้เรื่องไม่นับ
การ์ดใบนี้เลยจ้า เพื่อนๆถ้าผู้เล่นคนอื่นพูดถึงเพื่อนคนอื่นที่ไม่ได้เล่นเกมอยู่ด้วยกันในตอนนี้ให้ขโมยการ์ดเขาสามใบ
หมดเลยหมดเลยไม่ไม่ต้องเลือกหมดเลย
ทีนี้ก็บอกว่าพี่ตาผมหิวน้ำบอกบีมหยิบน้ำให้ผมหน่อยก็เลยบอกบีมแบงค์ขอน้ำแก้วหนึ่ง
ก็ดูไง
ดูคนอื่นเหรอ
บีมแบงค์บอกว่าขอน้ำแก้วหนึ่งได้ไหม
ไม่ต้องเลือกมีอยู่สามใบไม่ต้องเลือก
เอ้ยเอาเรื่องมาก่อนมาก่อนมาก่อนมานึงมานึงขอดูก่อน
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
การ์ดกับดักทำงานค่ะรับนะหากผู้เล่นคนอื่นรับสิ่งที่คุณโยนไปหาเขาได้ขโมยการ์ดของเขาสามใบ
โอ้
อุ้ยนั่นค่ะ
มีอีกเหรอ
มันทำงานไม่รู้ตัวการ์ดกับดักคำวิเศษถ้าผู้เล่นคนอื่นขอร้องให้ใครทำอะไรให้เขาขโมยการ์ดเขาสามใบซึ่งเมื่อกี้แบงค์ขอร้องให้ตาบอกบีมให้เอาน้ำให้แบงค์หน่อยเพราะฉะนั้นเบิ้ลเป็นหกใบค่ะหมดมือ
หัวเราะแบบตัวร้ายให้ดูหน่อยที การ์ดกับดักทำงานครับ เอาไปผู้เล่นหัวเราะออกมาเนี่ยนะขโมยการ์ดมาสามใบ
เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ดังนะมีคนดัง
มันดังอยู่ไม่เราเราเป็นคนสุดท้าย
ทุกคนโหวตว่าต้าดังไหม
ไม่ไม่เอฟเฟกต์มัน
ดังกับเขาดิ มือเหลืออะไรเนี่ย
หมอบการ์ดไว้หนึ่งใบจั่วหนึ่งครับผม
ทิ้งการ์ดใบหนึ่งแล้วก็จั่วใบหนึ่งจ้ะ
เอาการ์ดไปไหนหมดอ่ะ
บนมือเลยบนมือเขานะเหลือใบเดียว
หนูเป็นคนใจดีค่ะ จะช่วย หนูใช้การ์ด action อันนี้ค่ะ เกมนี้ฉันโคตรกากผู้เล่นที่มีการ์ดในมือน้อยที่สุดจั่วไพ่สามใบค่ะ
เฮ้ย มีคนช่วยเฉยเล
ขอบคุณครับน่ารักน่ารักน่ารัก
ย
เพราะฉะนั้นต้องมิดกันแล้วนะคะ
โอเค
โอเค
ขอมอบการ์ดหนึ่งใบครับ ใช้การ์ด action ครับ นักเรียนทั้งหมดตรงผู้เล่นทุกคนรวมทั้งคุณ ทุกคนอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งเลยรอผมอ่านก่อนนี่ผู้เล่นทุกคนรวมทั้งคุณยืนขึ้น ผู้เล่นที่ยืนคนสุดท้ายทิ้งการ์ดสามใบ
เดี๋ยววันนี้ยืนก่อน
ยืนก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้ต้องให้เขาอ่านให้จบก่อน
สัญญาณสัญญาณนะสามสองหนึ่ง
เออเหมือนจะใช่แหละหนึ่งสองสาม
หมดไหมหมดไหม
หมดมือ
อย่าเสียใจเบต้า หมวกเท่ผู้เล่นที่สวมหมวกจั่วการ์ดสามใบครับ
เฮ้ย ในที่สุด
ในที่สุดไอการใส่หมวกมาก็เกิดประโยชน์สักทีใช่ไหม
พี่ให้
จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ Muffin Time
จั่วแล้วจบค่ะ
อ่ะผมใช้การ์ดใบนี้ เลือกผู้เล่นคนใดก็ได้ ให้เขาขโมยการ์ดหนึ่งใบจากผู้เล่นคนอื่นที่คุณเลือกให้ต้าขโมยไม่ยิน
ขอใช้เคาน์เตอร์ครับ ชื่อว่าฉันเป็นผี หยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่ แต่ต้องทิ้งการ์ดกับดักที่คุณวางไว้ทั้งหมด เอาไปเถอะอีใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย
ไม่เป็นไร
Muffin Time
เขาเหลือเก้าแล้ว
ขอใช้การ์ด action ใบนี้ครับ อย่าแม้แต่ไม่มีผู้เล่นคนไหนเล่นการ์ด action ได้จนกว่าจะถึง turn ถัดไปของคุณ
โคตรดี
เท่ากับหลังจากนี้วนไปห้ามใช้ action ก็จั่วได้อย่างเดียว
จั่วนะคะ จบค่ะ
หมอบและจั่ว
จั่วแล้วผ่านครับ
ก็อยากจะมัฟฟินนะ แต่ว่าไม่มัฟฟินก็อุ้ยแล้วก็จั่วครับ
จั่วแล้วจบค่ะ
จบแล้วจั่ว
หมดผลแล้วไร้ผลแล้วปะ
อ่าหมดผลละ
จั่วจ้ะ
ใช้การ์ด action ค่ะ ม้าวิเศษจั่วการ์ดสี่ใบ
ของตัวเองคนเดียว
ใช่ค่ะ
ผมจะทำให้เกมมันตื่นเต้นมากขึ้น ใช้การ์ดเคาน์เตอร์ครับ ชื่อว่าบีบบีบฉันเป็นแกะเลือกให้ผู้เล่นทุกคนได้รับผลของการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่ ทุกคนจั่วคนละสี่ใบครับ
โอ้
เพิ่มความตื่นเต้นสักหน่อย
โอเคฉ่ำๆกันทุกคนตอนนี้
เราเล่นการ์ดน้อยๆมาแล้วลองเล่นการ์ดเยอะๆบ้าง
การ์ดในมือมีกี่ใบครับเฮีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใบ
ใช้การ์ด action ครับ จัดการพวกมันเลือกผู้เล่นคนอื่น ให้เขาทิ้งการ์ดหมดมือเลือกเฮียครับ
เมื่อกี้ฉันเพิ่งช่วยให้ทุกคนได้จั่วการ์ดคนละสี่ใบ sound effect ขอแบบโอ้ยฮาความรักความเมตตา
เมื่อกี้การ์ดอะไรนะ
การ์ด action
ผมใช้การ์ดเคาน์เตอร์ครับผม หยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่แล้วเอาการ์ดนั้นออกจากเกมไปเลย
โอ้ยชื่อชื่อการ์ดว่าไม่มีใครชอบแก
ขอบคุณครับ
ก็คือเมื่อกี้ไม่มีเคาน์เตอร์เลย
ไม่มีเลย
มีกับดักกับกับ action ในมือเมื่อกี่ใบ
รู้แล้วว่าจะเล่นอะไรในมือมีทั้งหมดสิบสามใบ
แต่เมื่อกี้มึงจะบอกมีสิบสองใบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เออว่ะถ้าสิบสามลบสอง
เขากำลังจะนับการ์ด action ว่ามีกี่ใบ
การ์ดครับ โอ้ไม่ หากคุณเดาจำนวนของการ์ด action บนมือผู้เล่นคนอื่นได้อย่างถูกต้องให้ขโมยการ์ดทุกใบของเขาครับ เมื่อกี้มี สิบสาม ใช่ไหม แล้วเขาไม่มีการ์ดเคาน์เตอร์ แล้วเขาบอกมีกับดักสองใบ สิบสามลบสองเหลือสิบ action สิบใบครับ
ต้องเหลือสิบเอ็ดสิ ทำไมสิบสามลบสองเป็นสิบ
สามลบสองก็เป็นสิบดิ
สิบสามลบสองก็เป็นสิบเอ็ดสิ
แต่พี่บัตรทายว่าสิบพี่มี action สิบไหมคะ
น่าจะเอาสิบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเพราะฉันมีการ์ดสิบสองใบทุกคนเมื่อกี้เชื่อผมหมดเลยว่ามีการ์ดทั้งหมดสิบสามใบการ์ดกับดักทำงานครับกระโดดเลยหากคุณหลอกผู้เล่นคนอื่นได้สำเร็จผู้เล่นที่คนโดนคุณหลอกทิ้งการ์ดสามใบฉันไม่ยอมตายคนเดียว
โอ้โห เมื่อกี้กูช่วยไปทำไมวะ
ใช้เคาน์เตอร์ค่ะไม่ใช่วันนี้หยุดการ์ด action การ์ดกับดักหรือการ์ดเคาน์เตอร์ที่กำลังเล่นอยู่ หยุดการ์ดกับดักพี่ยินละกันจะได้ไม่ต้องทิ้ง
โอเคพี่ผมขอการ์ดใบนั้นคืนได้ปะ
ไปไหน
เนี่ยขอได้ไหม
ฮะ
ผมขอได้ไหมขอใบเดียว
มันขอคืนได้ด้วยเหรอ
ขอขอใบนั้นใบหนึ่งได้ไหม
ได้ยังไงอะ
ทุกคนมีการ์ดกี่ใบกันคะ
เจ็ด
แปด
เจ็ด
สิบเอ็ด
ยี่สิบ
ลงการ์ดกับดักก่อนค่ะแล้วก็ใช้อันนี้ค่ะ action ชื่อว่าเน็กไทชั่วร้ายค่ะขโมยการ์ดหนึ่งใบจากผู้เล่นทุกคนที่มีจำนวนการ์ดเท่ากับคุณตอนนี้ต้ามีเจ็ดใบค่ะ
พี่ก็มีเจ็ดไหมเหรอ
ใช่เอาสองคนกลายเป็นหนูมีแปด
หอบการ์ดหนึ่งใบตัวหนึ่ง
ขอใช้การ์ด action ครับได้เวลาดวลเป็นมินิเกมครับเล่นเป่าชิงฉุบกับคนอื่นใครก็ตามที่ชนะนะครับจั่วไพ่สามใบ
เล่นกับพี่ไหม
ไม่เอา
ไม่มีการ์ดเลยนะ
แบงค์มาดิแบงค์มาแบงค์มาหนึ่งสอง
อะไรสาม
อ๋อ
สามตาไม่ใช่เหรอ
สามตามา
ต้องสามตา
เขาบอกเหรอ
สามใบหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
เด็ดโจร
เราก็เล่นมานานนะคะเพราะฉะนั้นหนูจะ action อันนี้นะคะจั่วเจอหมีค่ะจั่วการ์ดสามใบถ้าเดสมอนด์หมีดวงจันทร์เป็นหนึ่งในนั้นคุณชนะเกมทันที
อะไรคือเดสมอนด์หมีดวงจันทร์คือชื่อการ์ด
ชื่อการ์ด
ไม่เคยเจอใบนี้เลย
ขนาดเราเล่นกันมาหลายรอบยังไม่เคยเจอถ้าน้องเจอแปลว่าน้องดวงดีจริงๆมากๆนะเปิดลุ้นได้ไหมเปิดลุ้นได้ไหมว่าใช่ไหม
สามใบค่ะ
แล้วถ้ามันมีจริงนะการ์ดมันมีหลายร้อยใบ
บอกฉันไม่ได้เดสมอนด์หมี มะนาวของฉันเดสมอนด์
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
จั่วการ์ดสองใบแล้วถ้าเดสมอนด์หมีดวงจันทร์เป็นหนึ่งในนั้น
ก็จั่วการ์ดสามใบ
ทันทีจั่วจั่วจั่ว
อยู่บนมืออาร์ม
อยู่อยู่ที่อาร์ม
อยู่บนมือ
เดสมอนด์หมีอะนะ
โอ้
อยู่นี่ Muffin Time
Muffin Time เหรอ งั้นขอใช้การ์ดใบนี้สเก็ตบอร์ดนะครับผู้เล่นทุกคนขโมยการ์ดทุกใบบนมือของผู้เล่นคนที่เล่นหลังจากพวกเขาครับ
หลังจาก
นี่วนไปอย่างนี้เรื่อยๆ
เล่นหลังจากพวกเขาก็ผมหลังจากพี่พี่ต้องขโมยผมพี่ก็จะไม่มีการ์ดเลยแม้แต่ใบเดียว
อย่างนี้วีตองก็ Muffin Time นะสิ
Muffin
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาตั้งใจจะให้วีตองชนะแน่ๆ
เปล่าเขาจะให้ตัวเองค่ะแต่ผิดทาง
กูจำผิดฟัง
คือพี่จะเอาจากอาร์มแล้ว Muffin Time ใช่ไหม
ไม่ใช่ตั้งใจก็คือให้ไปทางนู้นอ่านออกนะอ่านออก
โอ้การ์ดดีด้วยนะ
ดีเฉยอะ
กลายเป็นพระเอกขึ้นมาเลยพี่บัส
อันนี้อาร์มได้ไปยี่สิบใบนะแต่อาร์มไม่ทันได้เล่นอ่ะจบเกมตรงนี้ก่อน
ต่อไปตาพี่ยีนค่ะ
วิน่าสนใจอ่ะเล่นการ์ด action ใบนี้ครับชื่อว่าปุ่มปริศนาเป็นมินิเกมของผมเองครับคือทอยเหรียญถ้าออกหัวให้จั่วการ์ดสามใบถ้าออกก้อยทิ้งการ์ดสามใบมา
ปึ๊บหัว
ออกหัวจั่วการ์ดสามใบ หนึ่งสองสามแล้วก็ Muffin Time ครับ
มัฟฟินสองคนละ
ต้องขอบคุณพี่พัฒน์นะเนี่ยทำให้ผมมีโอกาสชนะด้วยป่ะ
จั่วแล้วจบค่ะ
จบแล้วจบเหมือนกันฮะเฮ้ยเมื่อกี้ใครมัฟฟินไป
มัฟฟินสองคนครับตอนนี้
ต้องทำให้บีตองทิ้งการ์ดให้ได้หรือการ์ดเกินให้ได้อยู่ที่แบงค์แล้วว่าบีตองจะชนะเลยหรือเปล่า
ใช่ จะบอกว่าแชมป์สองสมัย
ใช้การ์ดด้วยกัน action แกมันเนิร์ดผู้เล่นทุกคนที่สวมแว่นจั่วการ์ดสองใบ
นี่ไงสวมแว่นอยู่บนหัว จั่วการ์ดสองใบ
เอาละบีตองต้องจั่วสองเรียบร้อยอ่ะ มา นั่นก็กลายเป็นเหลือคนนี้มีโอกาสที่มัฟฟินทำมาแล้ว
ก็แค่ต้องขัดพี่แค่นั้นเอง
หนูจั่วแล้วกันค่ะจั่วแล้วกัน
เฮ้ยลุงนี้ไปเที่ยวดีกว่าเซ็งเลยครับการกับดักประชดเก่งใครประชดทิ้งการ์ดบนขโมยการ์ดเขามาสามใบ
ทำไม
เอ้ยทิ้งการ์ดบนมือสามใบผมประชดตัวเองได้ไหม
อะไรวะ
การ์ดมันเยอะอะ
อะไรอะไร
ถ้าผู้เล่นคนอื่น
อ๋อเล่นการ์ดมันเยอะเกินไปแล้วแหละ
อะไรประชดตัวเอง
เชื่อไหมการ์ดบนมือผมอย่างเยอะเลยมันใช้ไม่ได้เลยอะ
ยี่สิบใบอะพี่
จั่วแล้วกันครับ
พี่บัสมีอะไรจะทำผมปะเนี่ย ผมมัฟฟินไปแล้วนะ
มีแต่เคาน์เตอร์
เอางี้ให้ทายผมมีกี่ใบถ้าพี่ทายถูกผมจะไม่เปิดแต่ถ้าพี่ทายผิดพี่จะไม่ชนะ
ดูซิจะทำอะไร
พี่คิดว่าผมมีกี่ใบ
เก้าใบ
ชัวร์นะ
นับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
เฮ้ย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใบถูกต้องครับ
โอ้
เพราะงั้นผม
รอดตัว
ผมจะไม่ใช้การ์ดเพราะว่าเขาตอบถูกใจใจ
โอ้ย
ตามพี่บัส
จั่วแล้วผ่านครับใช่ไหม
ตาพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบ
จบค่ะ
เอาจริงไหมปกติอะเราจะสับสนด้วยการที่ไม่มีการ์ดบนมือให้เล่นแต่ตานี้จะเป็นตาที่แปลกมากคือทุกคนมีการ์ดเยอะจนไม่รู้จะเล่นอะไรถามความรู้สึกแขกรับเชิญสักหน่อยดีกว่าครับว่าวันนี้มาเล่นเกมกับเราเป็นไงบ้างถามแชมป์เก่าก่อนดีกว่าวันนี้จริงๆเขาเกือบเป็นแชมป์สมัยที่สองแล้วนะ
ใช่แล้ว
เกือบแล้วค่ะนิดเดียวแบบอีกนิดเดียวเสียดายไปค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะให้คนอื่นชนะบ้าง
ของแบงค์นี่คือเกมนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบงค์ได้เล่น <laughs> คือแบบไพ่เต็มมือผมไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะมันจะชนะยังไงอะไรเงี้ยคือแบบมันคิดตลอดเวลาไงมันเลยแบบ
มันอ่านเยอะ
เออมันอ่านเยอะอ่ะแล้วผมแบบจั่วเต็มมือแล้วตอนนี้เฮ้ยไม่ใช่ของผมนี่ของของพี่ตองสลับกันเมื่อกี้
อ๋อมันลวนตรงนี้
ก็เลยต้องใช้เวลานั่งอ่านแล้วก็งงว่า
อ่านใหม่หมดเลย
แล้วโควต้าเรามีแค่วันละสามบรรทัดด้วยดิ
แบงค์ได้มาประมาณสิบใบยังอ่านไปก็ยังงงเนาะ
งง
นู่นได้มายี่สิบใบ
ไม่อ่านแล้วครับ
ส่วนผมต้องบอกว่าเท่าที่เคยดูดูมาเนี่ยพี่ยีนเขาไม่ค่อยชนะเลยผมก็เลยอยากให้พี่เขาชนะบ้างให้เขาได้สัมผัส
ผมควรดีใจไหมเนี่ยวันนี้ผมชนะเนี่ย
ถึงผมจะแพ้แต่ผมชนะใจพี่ยีนไง
เออเขาว่า
นะแพ้แต่หล่อ
นี่ ได้เดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงข้าว
นี่แหละสิ่งที่คิดไว้
ถามน้องอาร์มอีกคนหนึ่งครับเป็นไงบ้าง
แรกๆวางแผนไว้ดีครับหลังๆนี่รู้สึกแบบต้องมาชดตัวเองแล้วอ่านผิด
แล้วสรุปไอ้ใบที่เปิดฟังมาสามรอบ
ได้ใช้ยัง
ไม่ใช่
อ่านอีกรอบให้ฟังหน่อยนะ
หมดให้ทุกคนฝากช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อยดีกว่าค่ะ
ของผมครับติดตามได้ที่ TikTok นะครับชื่อ Arm Trader ร้องเพลงกับ Arm Lucky ครับผม
บีตองนะคะ พี เค บีตองค่ะทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะทำช่อง YouTube ด้วยมีเพลงของตัวเองแล้วด้วยนะคะก็ติดตามด้วยนะคะแล้วก็ TikTok พี เค บีตองเหมือนกันค่ะ ไอ จี เหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมแบงค์ครับ B A N K T N K K ครับ TikTok ก็ชื่อตามเดียวกับ ไอ จี เลยครับเวลาที่แบงค์ไลฟ์ก็สี่ทุ่มถึงตีสองใครถ้ายังไม่นอนก็สามารถเข้ามาดูได้พูดพูดคุยกันได้ใช่ครับ
Double K นะครับหรือว่า เค เค ที่เขารู้จักกันก็จะไลฟ์ในช่องทาง YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะจะมีชื่อเพจเหมือนกัน Double K เหมือนกันเลยทั้งสองช่องทาง
ก็ไปติดตามผลงานของทั้งสี่ท่านกันได้นะครับบอกเลยว่ามากความสามารถทุกๆคนแล้วก็สนุกสนานกันแน่นอนครับ
ใช่ค่ะแต่ทางนี้ก็ต้องฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะก็คือช่อง บี ดี เอส Channel นะคะแล้วก็รายการ High School ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับพวกเรา
High School ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ